มณีแสงจันทร์ บทที่1 ตอนที่2 เชียงคำ คนที่ไม่สามารถละสายตาไปจากภาพสลักบ่วงนาคบาศบนกรอบประตูได้ เอ่ยทวนชื่อนี้ซ้ำขึ้นในใจด้วยความฉงน เธอคิดไม่ถึงว่าศิลปะโบราณของท้องถิ่นอื่น จะปรากฏคติความเชื่อ เรื่องงูกินหางแบบนี้ด้วย คงเพราะลึกไปกว่าการเป็นเมืองแห่งรัตนชาติ เชียงคำเกี่ยวเนื่องกับสัตว์ในเทวตำนาน โดยการถูกเปรียบให้เป็นดินแดนแห่งหัวใจของพญานาคเก้าเศียร ที่ถูกเรียกเช่นนั้น อาจเป็นด้วยสันฐานของแม่น้ำโขง ที่แยกสาขาออกเป็น9สาย ก่อนไหลออกสู่ทะเลทางตอนล่างของประเทศเวียดนาม มองไปก็คล้ายกับงูเก้าหัว และด้วยความที่เชียงคำตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับหัวใจของมันพอดี ซ้ำยังอุดมไปด้วยแหล่งอัญมณี ที่ว่ากันว่าแสงจากรัตนชาติในเหมืองของเมืองเชียงคำ ไม่มีวันหยุดส่องประกาย คล้ายจังหวะการเต้นของหัวใจพญานาคเก้าเศียร ทำให้เชียงคำตรงกับการกล่าวขวัญนนั่นพอดี ในขณะที่ศิรินกำลังครุ่นคิด เสียงทุ้มเข้มของคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า ก็ช่วยดึงสติให้หญิงสาว คุณรินครับ คุณริน ถึงห้องประชุมแล้วครับ ธราวินบอกกับเธอ พร้อมกับหันไปผลักประตูบานนั้นให้เปิดออก สายตาของศิรินจึงเป็นอิสระต่อภาพสลักนั่นเสียที ครั้นเมื่อจิตรกรสาวก้าวผ่านประตูเข้าไป เธอก็พบเข้ากับห้องประชุมขนาดใหญ่ ถูกตกแต่งไว้อย่างหรูหรา เก้าอี้บุนวม หุ้มด้วยผ้าไหมสีงาช้าง ตั้งล้อมโต๊ะหินอ่อนสีขาวขัดมัน แต่งขอบด้วยลวดลายทองคำฉลุ เหนือขึ้นไปบนเพดาน แสงไฟจากแชนเดอเลียร์คริสตัลช่อใหญ่อลังการ ห้อยระย้าลงมา อวดแสงสีรุ้งประกายกล้าอยู่กลางโถง เมื่อหญิงสาวปรับสายตาได้ เธอก็พบกับชลัด ก้าว โจม และเต้าหู้ รวมทั้งผู้พันปราด ซึ่งเป็นนายทหารคนสนิทของบิดา ที่นายพลศิลป์ส่งมาให้คอยดูแลความปลอดภัยแก่บุตรสาว ทุกคนเป็นคณะทำงานของเธอ และได้เดินทางล่วงหน้ามาถึงก่อนหน้านี้แล้ว โดยทั้งหมดนั่งเรียงกันอยู่ในตอนท้ายของห้องประชุม ธราวินเลื่อนเก้าอี้ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือของเก้าอี้ประธานให้ศิรินนั่ง จากนั้นไม่นาน คณะบุคคลสำคัญของเชียงคำจึงทยอยเดินทางมาถึง แต่ละคนล้วนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญทางการเมืองแทบทั้งสิ้น จนเมื่อครบองค์ประชุม แต่ละคนนั่งลงบนเก้าอี้ของตัวเองเรียบร้อย สายตาทุกคู่ก็มองมายังหญิงสาวเป็นจุดเดียว ธราวินจึงใช้โอกาสนี้กล่าวแนะนำตัวเธอ ทุกท่านครับ นี่คือคุณศิรินทร์ สิงห์พิพัฒน์ จิตรกรและประติมากร ที่จะมาช่วยศาสตราจารย์จรัสบูรณะงานศิลป์ที่วัดหลวงให้กับเรา พร้อมด้วยทีมงานของเธอครับ ชายหนุ่มกล่าวกับแขกคนสำคัญของเขาทั้งห้า พร้อมบรรดาผู้ติดตาม หลายคนในนั้นศิรินได้เห็นและรู้จักผ่านภาพข่าวการเมืองระหว่างประเทศตามสื่อชั้นนำต่างๆมาบ้าง หากจำไม่ผิดคือผู้หลักผู้ใหญ่ในคณะที่ปรึกษาองค์เจ้าหลวงเมืองเชียงคำทั้งหมด เมื่อผู้เข้าประชุมดำรงตำแหน่งและมีอำนาจสำคัญทางการบริหารที่สูงส่งขนาดนั้น ข้อมูลที่เธอเตรียมนำมารายงานจึงต้องมีความพร้อมและชัดเจนในทุกด้าน โดยหลังจากที่ศิรินได้พบกับธราวินเมื่อ3 เดือนก่อน เธอก็เริ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอุโบสถวัดหลวงในโปรเจกต์นี้ทันที จึงได้ทราบว่า วัดหลวงเชียงคำเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อราชวงศ์ชัยพาน ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองเมืองเชียงคำมาอย่างยาวนานกว่า 400 ปี หญิงสาวจึงไม่แปลกใจเลยว่า เหตุใดผู้หลักผู้ใหญ่ระดับแนวหน้าของประเทศนี้ จึงให้ความสนใจเดินทางเข้าร่วมประชุมกันแทบทุกราย อาจเป็นได้ว่าเพราะห่วงในความปลอดภัยของว่าที่เจ้าหลวงพระองค์ใหม่ ที่ไม่ทรงเชื่อเรื่องตำนานและคำสาปชั่วร้ายนั่นก็ได้ เธอได้แต่สันนิษฐานในใจ ศิรินพนมมือไหว้ทุกคนด้วยกิริยาอ่อนหวาน ผู้ที่เอ่ยทักทายเธอขึ้นก่อน คือบุคคลที่นั่งอยู่ทางฝั่งขวาของเก้าอี้ประธาน หรืออีกนัยหนึ่งคือนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอนั่นเอง เมื่อผมได้พบตัวจริงของคุณ ก็เกิดคำถามกับตัวเองว่า คนคนเดียว เหตุใดจึงได้รับพรจากสวรรค์มาเยอะนัก ทั้งรูปโฉมงดงาม แถมยังมีพรสวรรค์ในการเขียนภาพปั้นรูปได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ละภาพทำเอาพวกเราตะลึง ท่านพงษ์พศรีประธานคณะที่ปรึกษาองค์เจ้าหลวง วัย60ปลายๆ เจ้าของใบหน้าอิ่มเอิบ ผมสีดอกเลา ร่างท้วม ท่าทางทรงภูมิ กล่าวเปรย แต่คนที่ขานรับหาได้เป็นศิรินทร์กลับเป็นชายอีกคนที่นั่งข้างกันได้กล่าวขึ้นแทน สิ่งสมบูรณ์บนโลกใบนี้หายาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี ถือเป็นนิมิตที่ดีของการบูรณะวัดหลวงครั้งนี้แล้ว สิ่งสมบูรณ์ย่อมก่อให้เกิดแต่ความสมบูรณ์ เสียงของท่านสุริวงศ์ เจ้ากรมวัง ผู้ดูแลเรื่องราวภายในทุกอย่างของวังหลวงเมืองเชียงคำ ชายวัยกลางคนอายุ50ต้นๆ รูปร่างผอมสูง เจ้าระเบียบแช่มช้อย เอ่ยปากสนับสนุน แต่คนที่มีท่าทีเป็นปลื้มกับคำชมเหล่านั้นมากที่สุด กลับเป็นท่านธำรง บิดาผู้คุมตำแหน่งเจ้ากรมพาณิชย์ของธราวินนั่นเอง ซึ่งท่านกับบุตรชาย รวมทั้งศาสตราจารย์จรัส อาจารย์ของศิรินทร์ถือเป็นตัวตั้งตัวตีในการให้การสนับสนุนหญิงสาว ฝีมือของศิรินทร์ผมพิศดูแล้ว มองผาดๆคล้ายอาจารย์สมสมาอยู่มาก แต่ก็อ่อนหวานประณีตไปอีกทางหนึ่ง พระครูป้านก็ชื่นชมฝีมือเธออยู่ ท่านธำรงที่มีบุคลิกฉาดฉาน สมเป็นนักธุรกิจใหญ่ประจำแคว้น กล่าวออกมาด้วยท่าทีสุขุม ส่วนคณะกรรมการที่เหลืออีก2คน คือเจ้านางนวลรวี สตรีชั้นสูงชาวเชียงคำในวัยกลางคน ที่ยังคงเค้าความงามไม่ส่าง ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมประเพณี เจ้านางเพียงแต่พิศดวงหน้าสะสวยของศิรินทร์แล้วยิ้มน้อยๆไม่เอ่ยความใด แม้มีร่องรอยเอ็นดูจากสายตา แต่ก็แฝงประกายหนักใจบางอย่างเก็บซ่อนไว้ภายใน ขณะที่อีกคนคือท่านถากูล เจ้ากรมเมือง ฝ่ายนั้นก็ไม่ได้ออกความเห็นอะไร เพียงแต่นั่งสังเกตการฟังอยู่เงียบๆเท่านั้น ร้อนถึงธราวินที่ต้องการอยากทราบความเห็นของทุกฝ่าย ต้องออกโรงเอ่ยถามขึ้น แล้วเจ้านางนวลรวีล่ะครับ มีความเห็นว่าอย่างใด ท้ายประโยคชายหนุ่มทอดเสียงอ่อนลงอย่างให้เกียรติ ผู้อาวุโสกว่าจึงมีสีหน้าลำบากใจ ก่อนตอบกลับมาอย่างสงวนท่าที เรื่องฝีมืองามนั้นเราไม่กังขา เกรงแต่ว่าผลงานจะเสร็จทันตามกำหนดเวลาหรือไม่ ที่กรมวังเคยรับไว้ก็มีแต่ช่างชาย คราวนี้แปลกเพราะได้ช่างหญิงมา ยังเกรงอยู่ว่าจะเสร็จไม่ทันกำหนดวันสถาปนาเจ้าหน่อนาค ซึ่งเพิ่งจะได้ฤกษ์และถูกกำหนดวันขึ้นอย่างกระทันหัน ถ้าเกิดไม่ทันขึ้นมาจริงๆ เชียงคำอาจเสี่ยงต้องพบกับอาเพศครั้งใหญ่ ครั้นได้ฟังหลายฝ่ายก็มีสีหน้าครุ่นคิด ที่เคยรื่นเริงยินดี เมื่อแรกก็มีอาการสงบลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเจ้านางนวลรวี ศิรินสังเกตได้ว่า เจ้าของรูปลักษณ์งามสง่าอย่างน่ายกย่องผู้นั้น มีแววตาสลดลงอย่างไม่อาจปิดบัง เมื่อต้องเอ่ยคำว่า อาเพศออกมา